ป๊าดอีพิมพ์มึงเบิ่งหยังนี่เบิ่งสองคนนี้นี่มันเอารูปคู่ลงเฟซนี่เบิ่งค่ะมันฮักกันเนี่ยมึงบ่ไปกดไลค์กดแชร์ให้เขาติ
บอค่ะหนีหนีหนีบ่ได้อยากเบิงขีนเอาหนีเอาหนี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 
เอ้า อ้าวเป็นหยังอีนี่มึงอิจฉาเขาติ
โอ้ยซำนี้หาไม่ก็ได้ซำกวางนี้น้อยๆนี่บ่ได้สะอ่อนจ้า เฮ้ย กวาง
เอาพิมพ์
คิดถึงจังเลย
ไม่เจอตั้งนาน
แล้วสวยขึ้นไหม
สวยสิสวยตลอด
สวยแล้วก็ต้องรักนานๆ
รักอยู่แล้ว
อุ้ยเขินอะ
เราไปไหนมาเนี่ย
ไป เพิ่งกลับมาจากในเมือง
ขับจักรยานเนี่ยนะ
ใช่เก่งปะ
เก่งมาก
เจอ
น่ารักด้วย ไหนขอมือหน่อย
อุ้ยดูสิลายมือเหมือนกันเลยเขาว่าจะเป็นเนื้อคู่กัน
ขอหอมได้ปะนี่
แถวนี้ก็บ่ได้มีผู้ใดได้ล่ะ
อ้ายสิฮักน้องตลอดไป อีหลีเด้
ผู้เดียวอยู่บ่
อืมหมดขี้หมดตดเลย
สิเอาเงินไปเปิดรีสอร์ทอยู่บ่สู เป็นตัวอย่างให้เด็กน้อย
มึง
หึมีหยังเว้ามาละแหม
กูมีเรื่องสิปรึกษาอ่ะ
มีเรื่องอิหยังมึงก็เว้ามาละแหม
มีวิธีใดอยู่บ่แบบเฮ็ดแนวใดก็ได้ให้เขาเลิกกันไหม
เรื่องแบบนี้บ่มีปัญหากูมีโตซอยเดี๋ยวกูสิพามึงไปเพื่อนไป
โอเคโอเค
มีแฮงโลดอ้ายกับแฟนใหม่คนนั้น คือเฮ็ดใส่กันน้องนั้นแทบเป็นบ้า ไล่สดมาโลดยามเฮ็ดหยังกันคันกล้าบ่ต้องหัวซาแฟนเก่าที่โดนอ้ายเท คือจังมีแนวที่ยังบ่แล้วหัวใจถึงเลิกกันไปก็ยังคิดฮอดแท้เด้ ก็อยากกดไลค์กดไลค์อ้ายเด้ แต่หากพังเพยังเจ็บใจทุกทีแต่มื้อนี้ส่องเฟซอ้ายแล้วแปลกใจอ้ายบอกทุ่มใจทุ่มใจให้คักปานนี้เขายังนอกใจ นอกใจบ่เห็นความดีมาเป็น จังสันอันนี้แม่นอีหลีบ่ เข้าทางแล้วเนาะ สาธุ สาธุให้เลิกกันอีหลีแน่แม่สิได้หูแน่อกหักเจ็บสำได้ ท่องกุศลาหยาดน้ำทาอุทิศให้ เลิกแล้วทอดได้แห่งสาใจแฟนเก่า สาธุ สาธุให้เลิกกันอีหลีอีหลีแน่แม่สิได้หูแน่รสชาติความเสียใจ สาธุ สาธุให้เฝ้าเลิกกันไว้ไว้คือสิสาใจคนเป็นแฟนเก่า คนที่เสียใจว่าทุกที่ไปเข้าใจเนาะคนที่อกหักที่ยาระบายเข้าใจบ่คนเสียทุกอย่างได้แค่หวังบ้าบอแต่ลึกๆข้างในหูบ่เป็นห่วงอายเด้อ แต่มื้อนี้ส่องเฟซอายแล้วแปลกใจอายบอกทุ่มใจทุ่มใจให้คักป่านนี้เขายังนอกใจนอกใจบ่เห็นความดีมาเป็นจังสันอันนี้แม่นอีหลีบ่ เข้าทางแล้วเนาะ สาธุ สาธุให้เลิกกันอีหลีแน่แม่สิได้หูแน่อกหักเจ็บสำได้ ท่องกุศลาหยาดน้ำทาอุทิศให้ เลิกแล้วทอดได้แห่งสาใจแฟนเก่า สาธุ สาธุให้เลิกกันอีหลีอีหลีแน่แม่สิได้หูแน่รสชาติความเสียใจ สาธุ สาธุให้เฝ้าเลิกกันไว้ไว้คือสิสาใจคนเป็นแฟนเก่า สาธุ สาธุให้เลิกกันอีหลีแน่แม่สิได้หูแน่อกหักเจ็บสำได้ ท่องกุศลาหยาดน้ำทาอุทิศให้ เลิกแล้วทอดได้แห่งสาใจแฟนเก่า สาธุ สาธุให้เลิกกันอีหลีอีหลีแน่แม่ สิได้หูแน่รสชาติความเสียใจ สาธุ สาธุ ให้เฝ้าเลิกกันไวไว คือสิสาใจคนเป็นแฟนเก่า
อ๋ออีหล่าเอ้ยแล้วแล้วเอาไปไปเมืองเฮาไปหน้าเฮาพุ่นแหละ ไม่โศกไม่โรคไม่ภัยจะแหละบาดนี้ไป
จ้า ไปเร็วๆ
ไปใส่นี่อีนี่กูแห่งขี้ขานอยู่
ที่จมงานก็ได้ก็แล้ว
ไปก็ไป
สาธุ ขอให้กวางและนาตี้ฮักกันโดนๆ ลูกเห็นแล้วล่ะว่าเขาน่ะเหมาะสม ลูกน่ะบ่เหมาะสมกับเขา ขอให้เขาฮักกันนานนาน สาธุ
เบิ่งลูกเบิ่งลูก
พิมพ์ อายเลยกันเลยนะ ใช่กะมีใหม่ล่ะ
มันผู้ใดน่ะ
ฉันนี่แหละจ้านักร้องร้องเพลงนี้
ไปเลยเด้อ
เรื่องนี้ก็ได้เนาะ
อย่างนี้ก็ได้เหรอ
สาธุ สาธุ ให้เลิกกันอีหลีแน่แม่ สิได้หูแน่อกหักเจ็บสำได้ ท่องกุศลาหยาดน้ำทาอุทิศให้ เลิกแล้วทอดใดแห่งสาใจแฟนเก่า สาธุ สาธุ ให้เลิกกันอีหลีอีหลีแน่แม่ สิได้หูแน่รสชาติความเสียใจ สาธุ สาธุ ให้เฝ้าเลิกกันไวไว คือสิสาใจคนเป็นแฟนเก่า